ค่ะ
สวัสดีเลย
สวัสดีค่ะ
พูดจ้าก่อนสวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะ โอเค
อย่าเพิ่ง bye bye ลูกสวัสดีเฉยๆก่อนอย่าเพิ่ง bye bye
mini heart
mini heart ยังไง mini heart ยังไง mini heart ยัง ไงที่พ่อสอน
mini heart
ได้ครับ
mini heart สิ
พี่เวียร์ครับวันนี้มาออกอีเวนต์แบบเต็มๆครั้งแรกกับครอบครัวเลย
อ่าใช่ไหมครับครับผม
ค่ะ
ครับผม
นะครับความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ดีครับจริงๆคุยกันว่า อยากจะพาลูกมาดูไฟด้วย เราวันนี้เอ่อกิมมิคก็คือการ เนาะ
ฉายไฟสีฟ้าที่วัดอรุณค่ะ
ใช่ใช่ครับแล้วนานแล้วที่เราไม่ได้มา ก็ถือถือโอกาสมามาร่วม เป็นสักขีพยานด้วยวันนี้ก็เราก็รู้สึกว่าเราดีใจที่ได้มาเห็น วิสัยทัศน์ของผู้ใหญ่ที่มี ให้เขาเรียกว่าคำมั่นสัญญา
ค่ะ
ซึ่งซึ่งตอนนี้เราก็อินกับเรื่องเรื่องเด็กนะแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
เราเราก็จะให้ความสำคัญอยู่แล้วจริงๆคุณวิกกี้เองก็เคย เคยทำงานเคยอะไรอย่างนี้ที่เกี่ยวกับการ เราเรียกว่าอะไรนะแม่ตอนตอนตอนที่แม่ไปเป็นอาสาช่วยเป็นครูเป็นอะไร
ค่ะ
ครับ
ไปสอนอยู่บนดงบนดอยก็เคยก็เคยเล่าให้เคยเล่าให้เราฟังอะไรเงี้ยเราเราก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นอะไรที่แบบ เป็นสิ่งที่เราทำได้
ครับ
อ่าวันนี้เราก็ดีใจที่ ที่ได้ ได้มาอยู่เป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
ในวันดีๆ
ครับ
นะวันนี้
เออ
หนูจะเอาไหนกลับบ้านหนูเอานั้นเลยลูก พี่ๆเขาไม่ว่า
เออ
เลขที่ออกค่ะ
เชื่อพ่อ
เฮ้ย แต่ว่าเป็นการดูใครที่หัวเปียกเลยนะฮะเหงื่อแตกเลยนะฮะวิลินทำไมฮะ
ใช่ครับ ก็วันนี้วิ่งไล่จับ
วินได้จับ
คุณแม่ครับ
คุณไม่ได้จับ
พ่อพ่อก็เอ่อนั่ง นั่งนั่งแบบว่าฟัง พี่ๆส่วนวิลินเขาเริ่มแบบว่าเขาเริ่มแบบเห็นแบบหุ้ยมีเรือ
ครับ
เอ่อมีแบบเริ่มเห็นแบบ อยากจะเดินนะฮะก็ก็ก็อยู่ในวัยที่ที่กำลังแบบ
ครับ
พลังเยอะฮะครับก็
แต่คุณลูกชอบน้ำมากเลยนะ
ก็
ชี้น้ำชี้น้ำชอบจับปลาชอบชี้น้ำ
ใช่ไหม
เออเป็นเด็กธรรมชาติใช่ปะ
ครับแม่แม่พูดบ้างครับ
เป็นไงบ้าง
<laughs> ขออนุญาตพี่ๆนะคะให้น้อง
คุณแม่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
จับไมค์ได้
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างกับการวิ่งตาม
อ๋อ
ในวัย
เมื่อกี้คุยกับพี่เวียว่าเดี๋ยววันหลังมามีจะใส่ชุดกีฬามาแทน <laughs> จะได้วิ่งขนาดเลย
อย่างอย่างวันนี้เตรียมตัวกันมายังไงบ้างครับวันนี้เอาลูกมาออกงานเลย
ก็
วันนี้เหรอคะ
เตรียมเออเตรียม
<laughs> อย่างนี้
อย่าแกล้งอย่าแกล้งอย่าแกล้ง
ตามตามที่คิดไหมครับวันนี้
ใช่ค่ะ
อย่าแกล้งอย่าแกล้งอย่าแกล้ง
น้องพลังเยอะค่ะพลังเยอะมากๆก็
แกล้ง
ในกระเป๋าก็จะแบบมีของกินมีน้ำมีของเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะไว้เตรียมใช่ค่ะแล้วก็จะสลับ
เออ
แกล้ง
กับพี่เวียว่าสมมติว่าถ้าอยู่ที่งานอีกท่านหนึ่งก็จะวิ่งกับน้องอะไรอย่างเงี้ย
แกล้ง อย่าแกล้งสิ
ดูน้องเป็นคนที่ไม่กลัวคนเลยคนเยอะ
ใช่ ใช่
นี่ไงเห็นไหมดูเป็นคนอารมณ์ดีแล้วเขาไม่งงแงเลยเนาะ
ค่ะ อารมณ์ดี ไม่เลยค่ะ
ทริคคืออะไรฮะวันนี้หลักการ
เขาเป็นคนจิตใจดีมากแล้วก็เป็นคน
ครับ
active เป็นคนที่มีโลกที่สดใสมากๆค่ะใช่ค่ะ
ครับ เออ อันนี้คือเหมือนพ่อหรือเหมือนแม่ฮะ
เหมือนแม่
เหมือนสองคน
โอ้ยทำไมพี่ตอบไม่คิดเลยเหรอ
ทำไมพี่เวียบอกว่าถึงเหมือนภรรยาเพราะอะไรอ่ะ
ก็ดูหน้าเดียว จริงๆก็เหมือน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 ทั้งคู่ครับ half half แบ่งแบ่งกันไป
เออฮะ
ใช่แต่ติดแม่ครับวันนี้
ครับ
จริงๆอยู่ที่บ้านเป็นอย่างนี้ไหมหรือว่าเรียบร้อย
เป็นแบบนี้
ไม่มีเรียบร้อยหรอกครับเด็กนะฮะเป็นเป็นวัยแบบว่าซน
สน ค่ะ
คือถ้าเด็กนิ่งๆก็ต้องต้องเริ่มเอะใจแล้วแต่ถ้าเด็กแบบว่าพูดเก่งซนอะไรอย่างเงี้ยสบายใจได้
จริงๆคุณพ่อคุณแม่คาดหวังไหมว่าด้วยความเป็นลูกสาวแบบมีมุมเรียบร้อยตรงไหนที่รู้สึกว่าอยากจะนำเสนอมีไหม
มุมเรียบร้อยเหรอ
เออมีไหมฮะวิรินมีไหม
เรียบร้อยเลยที่รู้สึกว่า
ก็เมื่อกี้ไงทุจ้าแล้วไง
อ๋อ
โอ้ยมินอ่าเขารู้
อ๋อทุจ้า
อ่ะทุกเจ้าทุกไง
จ้า
ทุจ้า
ทุจ้าทุจ้าเร็ว
ก่อน นะโมตัสสะ
แค่นี้เล่นน้ำลายแล้วครับ แกล้ง อารมณ์ดีไหมล่ะ
เออจริง
เขาอยู่ในวัยแกล้ง
ชอบแกล้งชอบแกล้ง แกล้งใครแกล้งหนวดไหม
แก้หมดไหม
แกล้งหนวดไหม
ดินเหมือนปัน daddy เลย
ทำไมดูน่าดูน่าเศร้าขึ้นมาทันทีอะ
เออเศร้า สิลูกโอ้
จริงๆพอในวัยนี้มันต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ก็จะต้องเป็นเรื่องของความปลอดภัยค่ะใช่ต้องคอยประกบตลอดเวลาเพราะว่าน้องคือทุกอย่างคือเขาไม่รู้ว่าอันนี้คืออันตรายดังนั้นคือเราที่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีประสบการณ์มากกว่าค่ะเราก็จะต้องคอยมอนิเตอร์แล้วก็คอยแบบไปอยู่ด้วยกันใช่ค่ะแต่ว่าบางเราก็จะแบบไม่ได้ห้ามทุกอย่างเพราะว่าต้องการให้น้องเรียนรู้ด้วยตัวเองแต่ว่าเราจะอยู่ด้วย
ตกใจนะตกใจ
เพื่อที่จะได้ดูว่าเราป้องกันอะไรให้เขาได้ใช่ค่ะ
จริงๆพัฒนาการโดยรวมเขาเป็นยังไงบ้างของน้องวิริน
ดีมาก <laughs> ดีมากๆใช่ค่ะ
แล้วความรู้งานอย่างเงี้ยค่ะมีแบบพรีเซนเตอร์ติดต่อมาไหมคะแบบผลิตภัณฑ์
ได้เลยครับได้เลยครับ
ตอนนี้รับ
รับใช่ไหมฮะ
ติดต่อมาแล้ว
ติดติดติดต่อมาได้เลยครับ
เดี๋ยวเดือนหน้ามีแล้วค่ะ
อ๋อเดือนหน้ามีแล
ใช่เดือนหน้ามี
้ว
ต้องต้องมีการรับงานยังไงบ้างคะสำหรับน้องเองครับ
แล้ว ค่ะ ของน้องช่วยกันค่ะช่วยกันใช่ค่ะความจริงน้องก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่ด้วยใช่ค่ะ
ช่วยกันดู ใช่ไหมลูก
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเวลารับงานเนี้ยเราต้องบีบน้องไงบ้างว่าเออเราเป็นพรีเซนเตอร์ตัวหลักพ่อแม่คือตัวเสริม
ค่ะ
ต้องยังไงบ้าง
ความจริงใช่
กินให้กินให้อิ่มนอนให้หลับ
ใช่ค่ะ
ครับผมจะได้อารมณ์ดีเอาแม่อุ้มแม่อุ้มมาเปลี่ยน
ใช่
เอาเรื่องงาน
สลับสลับ
แล้วก็
แม่อุ้มมาเปลี่ยนบ้าง
แม่อุ้มแม่อุ้มแม่อุ้ม
ใช่
แล้วแบบตอนนี้ค่าตัวพ่อหรือค่าตัวลูกแพงกว่ากันฮะ
เอ่อค่าตัวลูกครับผม
ตอนนี้รับบทเป็นผู้จัดการส่วนตัวลูกไปแล้ว
ครับผม
จริงๆพี่เมย์กังวลไหมเวลาแบบว่าลูกเราต้องเป็นพรีเซนเตอร์อย่างเงี้ยเราจะ
โบใช่ไหมคะ head
ต้องอะไรยังไง
head head shoulder shoulder
ตอนนี้ยังคิดไม่ออกครับ
shoulder shoulder
คือคือตอนนี้ก็ก็เราก็แค่ดูว่าอะไรที่ที่เหมาะกับวัยเขาแล้วก็ดูแล้วแบบโอเคเขาเขาไม่เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย
อยู่นี่เหรอคะ
เขาเขา happy อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ครับเพราะอย่างนี้เขายังไม่ค่อยเนาะเดี๋ยวโตกว่านี้ก็ต้องถามเขาอีกที
มีด้วยเหรอคะ ชอบอันไหน ชอบอันนี้ด้วย
เออว่าเขาชอบหรือเปล่า
อันนี้ด้วยชอบ
ก็ให้เขาตัดสินใจเนาะ
ค่ะ
เด็กเขาก็เขามีความคิดของของตัวเองเฮ้ย
ชอบอันนี้ด้วยโอ้ ขอมามีขอนะคะ
เอาแล้วห้าล้านบาท
อ๋อไม่ไม่ไม่ <laughs>
เดือนหน้าเห็นว่าน้องก็ครบสองขวบ
ชอบอะไรคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ ค่ะ
จะมีต่อเลยไหมครับ
อย่าโอ้โห แม่ครับ
นั่นน่ะสิ
มีนะ
แม่ฮะ
เออ
เออ
พี่เขาถาม
เออเนี่ยอุ้ยถาม อ่ะคุณคุณ
ยังไงนะคุณแม่
คุณมิว่าไง
มิลินว่ายังไงคะ
จริงๆต้องถามคนนี้
นี่ค่ะ
อยากมีน้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
วิ
คือ
ลิน
วิมีเบบีไหมคะ
อยากมีน้องไหมคะ
พี่พี่เขาถาม
มีอยากมีติตีไหมคะ
อยากมีติตีไหม
หรืออยากมีมวยมวยคะ
อยากมีติตีไหม ติตีไหม
อยากมีน้องไหมคะ
อยากมีน้องไหมคะชอบน้องไหม
แป๊บหนึ่ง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 อย่าเพิ่งเล่นลูก
ชอบน้องไหมคะ
อันนี้น่าจะชอบใหม่มากกว่า
เล่นตัวใหม่แล้วค่ะ
ใช่ครับ เอ้ยโอ้ย
ขอโทษ
โทษครับขอโทษครับ แม่ต้องพาลูกไปข้างหลังนิดนึง
มามาแล้ว มาเลยมามา อ่ะ
แต่ว่าที่จริงอยู่ในแผนไหมครับพี่เวียครับ
พี่พี่เวียมองอย่างการมีลูกคนที่สองมันต้องช่วงเวลาวัยไหนครับ
จริงๆก็ ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะก็ไม่เคยมี ก็ไม่รู้ว่ามันต้องห่าง เออ
แต่
เออ ก็เลยก็เลยคิดว่าก็รอให้มัน รอให้เวลาหรือว่ารอให้อะไรแบบมันมันลงตัวหรือว่า เราเราอยากมีจริงๆแล้วก็เขาอยากมีน้องจริงๆไหม แล้วแล้วเราเอ่อณตอนนั้นความคิดหรือว่าอะไรต่างๆยังเป็นยังไงมากกว่าก็คือยังไม่ได้ไปแบบว่ากะเกณฑ์ว่าอ๋อจะมี อะไรอย่างเงี้ยก็พอถึงเวลาก็ก็
ครับ
มันก็อาจจะมาเองอะไร
ปล่อยไปตามธรรมชาติ
ไปตามธรรมชาติแล้วกัน
แต่ดูเหมือนพี่เวียอยากมีมาก
จริงๆครับผมว่าตอนนี้มีความสุขมากแล้ว
อืมอันนี้อันนี้
อ่า
เพราะว่ายิ่งยิ่งอยู่ในช่วงอาอายุประมาณเนี้ยครับ
sorry นะ sorry sorry โอเค
มันต้องมีเวลาให้ เขาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อ่า
ก็เลยจริงๆก็ยังไม่มียังไม่คิดนะครับว่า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 จะยังไงดีอะไรเงี้ยแต่ก็เคยคุยกับคุณวิกกี้ไว้เหมือนกันว่า
ไม่แกล้งไม่แกล้ง
ถ้าเขามีเพื่อนตอนที่เขาโตไปหรือว่าตอนที่เราอายุเยอะๆกันไปแล้วให้เขาดูแลกันมันก็เป็นเรื่องที่ดี
จะได้ไม่เหงา
จะได้ไม่เหงาประมาณนี้ครับก็คือก็คือแอบคิดแทนเขานิดนึงเวลาเวลาที่เราแบบว่า
ใช่ น้ำลายไหล
อายุเยอะขึ้นไปอะไรเงี้ยเขาเขาจะได้มีคนที่คอยคุยกันได้ คนที่คอยดูแลกันได้ขอให้เขาเป็นถ้ามีพี่น้องขอให้เขารักกัน ใช่ครับ
ต่อไปผู้ชายเลย
เอียเอีย
ได้หมดแต่จริงๆตอนนี้เริ่มเริ่มรู้สึกว่า
ก็เป็นผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้หญิงก็น่ารัก
ดูเป็นเป็น
ผู้หญิงก็น่ารัก
มากเลยนะ เสื้อผ้าจะได้ต่อกันด้วย
จริงๆจริงๆชุดวิลินส่วนใหญ่เป็นชุดบอยๆเหมือนคิดไว้เผื่อ
เออ บอกแคมบอกแคม
กระโดดนะคะหนึ่งสองสามดึง
สมมติว่าถ้าสมมติน้องโตขึ้นแล้ว เรื่องของงานในวงการค่ะพี่เวียค่ะที่บอกว่าก่อนหน้านี้แบบรับน้อยลง
ยังก็
เหมือนเดิมไหมคะ
ยังไม่แน่ยังไม่รู้เหมือนกันครับก็ก็ค่อยว่ากันตอนนี้ก็ ถ้ามีเวลาก็อยู่กับเขาถ้าถ้ามีงานเข้ามาก็ก็ไปด้วยกัน ใช่ใช่ครับ
ก็ดูเป็นโปรเจกต์ไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ครับดูเป็นโปรเจกต์ไปสามารถวางแผนได้
เสียงอ่ะ
วันก่อนไมค์พ่อเสียเอาเอาเลือกเลือกไปสักอันหนึ่งสิลูก
ได้จ่ายอันเดียว
ยี่ห้อนี้ดีนะลูก
อันไหนฮะไหนฮะโลโก้ไหนฮะ
มีบลูทูธมีบลูทูธอันเนี้ย
ได้แค่ไมค์ โอเคเอาเอาไมค์ช่องเจ็ดเอาไมค์ช่องเจ็ดอ่ะ
ชอบแกล้งชอบแกล้ง ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ